สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ เป็นบลูทูธสำหรับติดตั้งในรถยนต์นะครับ หรือว่าใช้กับวิทยุบ้านลำโพงรถอะไรเงี้ยลำโพงบ้านก็ได้นะครับ ที่ มันไม่มีบลูทูธนะ คือในกรณีที่ เราอยากจะส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณเสียงนะครับ จากโทรศัพท์เราเนี่ยเข้าไปที่วิทยุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุบ้านหรือวิทยุรถ แต่ว่าตัวนี้เขาก็แนะนำให้ใช้ในรถนะ ด้วยขนาดมันเล็กๆนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นทางแก้ทางนั้นนะครับ โดยที่เงื่อนไขพื้นฐานของอุปกรณ์ประเภทนี้ก็ง่ายๆนะครับ วิทยุเราต้องมีช่องแบบนี้ ช่อง AUX 3.5 มิลนะครับ ซึ่งรถส่วนใหญ่มันจะมีแหละนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ของวันนี้เป็นแบรนด์ Hoco นะครับ รหัส HK26 นะครับ ก็กล่องมันแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเขาก็เขียนว่า AUX in car นะครับ wireless receiver นะครับ ก็คือตัวรับสัญญาณ แบบเสียบผ่านช่อง AUX นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานด้วยระบบบลูทูธนะครับเวอร์ชัน5.0 นะฮะ แล้วก็ในตัวมันเองมีไมโครโฟนด้วยนะครับ แล้วก็ รองรับการเล่นเพลงนะครับ ผ่าน TF card นะครับ หรือว่า micro SD card ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ ไอ้การ์ดเล็กๆนะฮะ ก็เท่ากับว่าตัวนี้มันใช้ได้ 2 ระบบนะ คือใช้บลูทูธแล้วก็ส่งเสียงจากโทรศัพท์เราเข้าไปที่รถก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นเพลงผ่านการ์ด ถ้าเรามีการ์ดแล้วแบบมีเพลงอยู่ เราสามารถเสียบที่ตัวมันแล้วเล่นโดยตรง โดยที่ไม่ต้องเชื่อมกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้หน้าตาก็เป็นอย่างในภาพนี้เลย นะครับ วิธีการติดตั้งก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือ ช่องหนึ่งเสียบปลั๊ก USB แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกช่องเสียบ 3.5 โดยที่ช่องนี้ก็จะไปเข้าที่ AUX ของรถยนต์เรา นะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะไปเสียบเข้ากับแหล่งจ่ายพลังงานต่างๆ ที่เป็น USB A 5 โวลต์นะครับ ไม่ว่า วิทยุเรานะครับ อาจจะมีช่องนี้ติดมาเราก็เสียบที่วิทยุรถก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีเราสามารถหาอะแดปเตอร์นะครับที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ในรถเสียบอันนี้เข้าไปก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีแบตในตัวนะครับ ก็อุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้มีอันนี้อันหนึ่งคู่มือแล้วก็ตัวมันนะครับ โดยที่ผมขออธิบายความแตกต่างของไออุปกรณ์บลูทูธในรถก่อนนะครับ อย่างรุ่น Hoco ที่ขายดีนะฮะก็จะเป็นพวก E57 E58 อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นบลูทูธติดรถเหมือนกันนะครับ ก็ความแตกต่างของไอตัว HK26 กับพวก E57 E58 ก็คืออันเนี้ยมันไม่มีแบตในตัว นะครับ อย่าง E57 E58 เนี่ยมันจะมีแบตในตัวนะครับทำให้เวลาเราไปใช้งานในรถเนี่ยเราก็เอาตัวมันเสียบเข้าไปแค่ที่ช่อง AUX นะครับ ก็ข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับ แบบนั้นนะมันจะไม่เกะกะไม่มีสายนะครับ แต่ว่า แบตเตอรี่มันก็ต้องมาคอยชาร์จนะครับมันจะใช้ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็ต้องมาคอยชาร์จแบตเตอรี่ตัวมันนะครับ ทำให้บางท่านก็อาจจะไม่สะดวกนะเวลาใช้ยาวๆเพราะมันต้องคอยชาร์จแบตนะไอตัวเนี้ย มันก็เลยออกมาอีกเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งแก้ปัญหาหรือว่าสำหรับท่านที่ชอบแบบเสียบไว้เลยนะครับคือไม่ต้องชาร์จแบตนะตัวนี้มันจะไม่ต้องชาร์จแบตทำให้มันจะต้องเสียบช่อง USB A ไว้1ช่องนะครับเพื่อ เป็นพลังงานให้กับมันนะครับก็หลักๆการใช้งานเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับวิธีการติดตั้งอะไรก็เหมือนกันจะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับโดยที่เรามาดูที่ตัวเหมือนกันก็ตัว Hoco HK26 นะครับก็จะเหมือนกับ Flash Drive อันหนึ่งที่มีสายออกมานะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นช่อง USB A สำหรับไว้เสียบ เข้าไปที่ USB จ่ายพลังงาน 5 โวลต์นะฮะ ก็เวลาใช้งานก็ต้องเสียบไว้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่การ์ดนะครับเขาจะเขียนว่า TF ก็สามารถใส่การ์ดเข้าไปเพื่อเล่นเพลงจากการ์ดโดยตรงได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อมบลูทูธรูด้านบนนี้เป็นไมโครโฟนนะเวลาเราพูดก็ เวลาเรารับสายในรถสายมานะครับเรากดรับสายตรงนี้สามารถรับสายในรถได้เลยโดยที่ตรงนี้ก็เป็นช่องไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังจะเป็นไฟสถานะนะตรงนี้ก็ต่อสายออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวสายเขาก็ทำเป็นเหมือนสายโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับอย่างเงี้ยนะฮะจะได้ไม่พันกัน สายนี้มันจะไม่ค่อยพันกันนะครับ แล้วก็อีกปลายอีกด้านก็เป็น AUX 3.5 มิลเท่านั้นเองโดยที่ถ้าผมจะจำลองให้ดูง่ายๆคือสมมุติอย่าง E57 E58 มันเหมือนกับเอาสายเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะประมาณนี้ก็คือมันต่อกันมาเลยอันนี้เขาก็เนื่องจากอันนี้ต้องไปเสียบที่อะแดปเตอร์นะเขาก็เลยทำให้เป็นสายแยกกันมาระหว่าง ตัวตรงนี้กับตัวที่จะต้องเอาไปเสียบที่ปลั๊กนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ภายนอกก็มีเท่านี้ไม่มีอะไร นะครับ นี้ก็มาดูวิธีติดตั้งใช้งานกันเนื่องจากว่า ผมเอารถเข้ามาในนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะเป็นทำเป็นแบบเส้นทางการต่อให้ดูแล้วกันว่าเราจะเชื่อมต่อมันยังไง นะครับ อันดับแรกสมมุติว่านี้เป็นวิทยุรถนะครับอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธนะสมมุติเป็นวิทยุรถแล้วกันมันจะมีช่อง AUX แบบนี้อยู่นะครับเราก็ขั้นตอนติดตั้งคือเอาเนี้ยไปเสียบเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับถ้าวิทยุรถต้องมีรู 3.5 แบบนี้นะครับจะเป็นรูหน้าตาแบบนี้ซ็อกเก็ตหูฟังธรรมดาโบราณนั่นแหละนะครับ 3.5 อย่างนี้นะฮะ วิทยุส่วนใหญ่จะมีนะครับหรือว่าเขารถรุ่นใหม่อาจจะเขียนว่า AUX นะครับก็คือช่องนี้แหละครับถ้าเสียบเข้าไปแบบนี้ไม่มีอะไร นะครับจากนั้นอันนี้ให้เราเอาไปหาแหล่งพลังงานเสียบนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองใช้ power bank ดูไม่รู้ว่าได้ป่ะนะมันจะตัดหรือเปล่าไม่รู้ใช้ไฟน้อย นะครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับ จะมีไฟสถานะกระพริบฝั่งนี้เดี๋ยวผมเปิดก่อน นี่นะฮะจะมีไฟสถานะกระพริบอันนี้คือมันยังไม่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ มันจะกระพริบแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปคือเราก็เอามือถือหรืออุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อขึ้นมานะครับรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวชื่อมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ HK26 นะครับพอกดเชื่อมต่อนะครับตอนนี้จะเห็นว่ามันขึ้นว่า HK26 เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้นะครับไฟมันก็จะติดเป็นสถานะนิ่งๆแบบนี้ นะครับ จากนั้นผมก็สามารถเปิดเพลงได้เลย นะครับลองดูนะ นะครับ ตอนนี้คือวิทยุจะอยู่ในโหมด AUX นะครับ แบบนี้ ผมลองเปิดเพลงดู เห็นไหมฮะ เราก็จะสามารถเปิดเพลงได้เลยจากอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ตัววิทยุมันสลับโหมดนะฮะ ก่อน นะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดน้ำได้นะครับ จะเจอลิขสิทธิ์ ก็วิธีการใช้งานอ่ะ ก็การต่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คืออันเนี้ยเอาไปเสียบเข้าที่ USB รถนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเป็นอย่างนี้แล้วกัน ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้นะ สมมุติว่านี่เป็นรถเรานะครับ อันเนี้ยช่องนี้นะครับ ตัวนี้ ให้เอาไปเสียบที่ช่อง USB ในรถที่เรามีไม่ว่าจะเป็นที่วิทยุก็ได้ หรือว่าถ้าเรามีอะแดปเตอร์ที่ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้สามารถไปเสียบทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ช่องอีกปลายด้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นปลั๊ก 3.5 แบบนี้ก็ไปเสียบเข้าช่อง AUX ที่วิทยุรถนะครับ หรือว่าในกรณีนี้ผมสามารถเอามาใช้ในบ้านก็ได้นะครับ โดยแบบที่ผมทำถ้าในกรณีที่ลำโพงที่เราใช้มันไม่มีบลูทูธนะฮะ ผมสามารถเอาปลั๊กนี้ไปเสียบเข้า AUX แล้วก็สามารถเปิดเพลงจาก มือถือผมไปออกที่ลำโพงที่ผมต้องการก็ได้ มันไม่ได้ fix ว่าจะต้องใช้ในรถอย่างเดียวนะครับ อันเนี้ยผมเอาไปใช้ที่บ้านก็ได้ อาจจะเอาเข้าไปเสียบกับพวกแอมในบ้านก็ได้ที่มันไม่มีบลูทูธนะครับ เพื่อเปิดเพลงจากมือถือเข้าไปที่ ลำโพงบ้านก็ได้ แต่ในรถก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าปลั๊กมันเหมือนกันหมดไม่ว่าจะในรถหรือที่บ้านนะครับ ก็คือเสียบแค่ 2 อันแหละ อันนึงเสียบ USB เป็นแหล่งพลังงานให้มัน อีกอันนึงก็ไปเสียบเข้านี้เป็นสัญญาณเสียงที่จะไปนะครับ เสียบ AUX 3.5 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เอามือถือเปิดบลูทูธขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวมัน ซึ่งคือรหัส HK26 นะครับเขาจะเขียนว่า HK26 Hoco นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อมันเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดสัญญาณเสียงนะครับ จากมือถือเรานะครับ หรือ iPad หรืออะไรก็ได้ที่มันมีบลูทูธน่าจะเป็นเครื่องเล่นเพลงอะไรก็ได้ เสียงก็จะมาออกที่ลำโพงปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นลำโพงบ้านหรือลำโพงรถก็แล้วแต่เราติดตั้งนะครับ ก็จะใช้งานได้แบบนี้นะครับ โดยที่ตัวนี้ข้อดีของมัน ก็คือมันไม่มีแบตในตัว เพราะฉะนั้นเราเวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าเราเสียบทิ้งไว้ในรถเลยอ่ะ ถ้ามันเป็นช่องของมันที่เราเสียบทิ้งไว้เลยนะครับ ทุกครั้งที่เราขึ้นรถอ่ะ มันก็จะเชื่อมต่อกับมือถือเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าตัวนี้แบตมันจะมีหรือมันจะหมด เพราะว่าตัวนี้พอไฟเข้าพอ เราสตาร์ทรถแล้วก็ไฟถูกจ่ายมาเนี่ย ตัวมันจะเปิดเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดปิดกดเปิด มันจะเชื่อมต่อกับมือถือเราเองทุกครั้งที่ขึ้นรถเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถรับสายได้ด้วยโดยที่มันมีไมโครโฟนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดรับสายได้ในกรณีที่มีสายเข้าเราก็กดตรงนี้เพื่อรับสายนะครับ มันจะรับผ่านตัวมันก็ เสียงของคนคู่สนทนาจะออกในลำโพงนะครับ ส่วนเสียงของปลายทางที่จะได้ยินเราก็คือจะมาจากไมค์ในตัวเครื่องมันตรงนี้ขอโทษนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ส่วนการเล่นเพลงจาก TF Card คือถ้ามันไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่หรือเชื่อมอยู่ก็ตามนะครับพอเราการ์ดใส่เข้าไปเนี่ย มันจะเล่นเพลงจากการ์ดเป็นหลักโดยอัตโนมัติ แต่เป็นการเล่นแบบสุ่มนะครับ คือมันจะเล่นไปเรื่อยๆ มันเลือกเพลงไม่ได้นะตรงนี้นะครับ สามารถเล่นการ์ดได้เลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะวิธีการใช้งานก็ทั่วๆไปนะครับจริงก็ทั่วไปแหละหลายๆท่านน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ แบบที่ ไม่มีแบตในตัวนะครับ เพื่อให้เสียบทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Hoco HK26 นะครับ AUX In Car Wireless Receiver นะครับ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆของเรานะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเราอย่างร้านเบลช็อปนะครับ ก็ได้ก็ซื้อกับใครก็ได้นะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ